ยังครับ เฮ้ย
กินข้าวแล้วค่ะ อยากกินน้องอ่ะได้ไหมคะ อุ๊ย
โอ้โห
อะไร
เสียงพี่อะ
ทำไมอ่ะ
ผมน่าจะล้มบ่อย
ชอบเหรอ วันนี้พี่ช้างมีเกมง่ายๆมาแนะนำนะคะ เป็นเกมเรียงเพชรง่ายๆนะทุกคน ของ @MAXX9 นะ เป็นเกมที่แบบแตกง่ายมาก มีโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะทุกคน สมัครเล่นเกมรับโบนัส 20 ทุกยูทแถมยังหารายได้จากการแนะนำเพื่อนได้ถึง 0.6% ของการเล่นของเพื่อน อย่าลืมแอดไปที่ ไลน์ @MAXX9 นะทุกคน มีแอดนำหน้าด้วยนะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่ไปเจอกับน้องคนหนึ่งใน TikTok มา ซึ่งน้องเขาแบบเสียงคือน่ารักมากเลยทุกคน แล้วคือพี่ก็แบบอยากเล่นกับน้องเขา พี่ก็เลยชวนน้องเขามาเล่น เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน น้องเขารับแอดยังอ่ะ วันนี้พี่ก็จะอ่อยนิดๆนะทุกคน รับแล้ว สาวเราเยอะไง
ๆ <laughs> ไม่มีครับ
ใช่เปล่า
ได้
เล่นหมดธรรมดาก็ได้ เดี๋ยวพี่แบบพาแรงเราลด
ได้ครับได้
ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลคะ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินพี่ไหม
ได้ยินครับ
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อเต่าปะ
ใช่ครับ
อ๋อ คิดว่าชื่อที่รัก
โอ้โห เสียงพี่น่ารักโคตร
ทำไม
เสียงน่ารักอะ
น้องก็เสียงน่ารักนะคะ น้องเต๋า
ผม
เสียงน่ารัก เสียงน่ารักเรารักไหม อะไรนะคะ
ครับ
พี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเราเลย
ผมไม่ได้ใส่หูฟังอะแต่ว่าก็เปิดลำโพงแล้วพี่
ทำไมถึงไม่ใส่หูฟัง
ไม่ได้เอามาผมมานอนหอ
อุ๊ย ไปนอนหอเหรอ มานอนห้องพี่ก็ได้นะ
<laughs> พี่ต้อเก่งอะ
พี่ไม่ได้ต่อเก่ง
ลงไหนครับ
ลงในใจ ลงไหนลงไหนลงเลย แต่ว่าลงที่ห้องพี่ก็ได้นะ
โอ้พี่
ทำไมอ่ะ
ผมดูคลิปพี่แต่ละคลิปโอ้อย่าต้อผู้ชายมาเลย
ไม่จริง ไม่จริงนะ
โอเค ดูอ่ะ
หืม
อย่าตอบผู้ชายเลย ไม่ไหวเลย
ไม่ก็แบบ ต่อเพื่อนๆทั้งนั้นแหละไม่ค่อยต่อคนอื่นหรอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่โสดยังไม่มีแฟนเลยอ่ะ
พี่
หืม
อายุเท่าไหร่ครับ
พี่อายุ19แล้วเราอ่ะ หืม
เท่ากันพี่เท่ากันไม่ต้องเรียกพี่แต่
อืมอายุเท่ากัน เฮ้ยดีอ่ะอายุเท่ากันด้วยน่ารัก หน้าเราเหมือนใครบางคนเลยอ่ะ แบบ พี่คุ้นหน้าเรามากเลย
หน้าผมเหมือนใครครับ
หน้าเหมือนแฟนพี่เลย
โอ้โห
แฟนในอนาคตเนี้ย
อะไร เออ
เป็นอะไร
พี่อย่าหาหลอกเด็กนะครับ
หลอกเด็กอะไรเราอายุเท่ากัน
ไอ้พี่รู้พี่พูด
เอ้า ไม่อยากโดนพี่หลอกเหรอ
อยากอยากครับอยาก
อะไรนะคะ
อยากนะครับอยาก
อยากโดนพี่หลอกเหรอ
อยากครับ
มันก็ต้องมาเล่นกับพี่บ่อยๆนะ
ได้ครับพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
พี่อยู่ระยองค่ะ
บ้านแม่ผมก็อยู่ระยอง
พี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเราเลยอ่ะ
บ้านแม่ผมก็อยู่ระยองครับ
อืม ถามแม่ด้วยนะว่ารับลูกสะใภ้ไหม
น่าจะรับครับพี่
ใช่หรอ
ใช่
ปะปะปะ ไปอยู่ในใจพี่ไหม
ได้เหรอพี่
ลองดูจะได้รู้ว่าใจพี่อะว่าง
ผมว่าจะแออัดนะหลายคน
ไม่มีลองดูไหมล่ะคือถ้าไม่อยากอยู่ในใจอยู่ในเตียงก็ได้อะ
โอ้โห เกิน
เอา ไม่ได้หรอ
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ใช่หรอพี่ชอบเสียงน้องใน TikTok มากอะแบบแคนน้องชื่อว่าอะไรนะ
L
อะไรนะคะ
LGBT ครับ
ทำไมถึงชื่อว่า LG อะ
พี่ว่า LGBT หมายถึงอะไรอ่ะ
คือหมายถึงอะไรอะ
พี่ไม่รู้จริงๆอ่ะ
ไม่รู้หมายถึงอะไรอะ
อ่ามันคือแคนเกย์ครับพี่
อะไรนะ
แคนเกย์ครับ
แคนเกย์
ใช่
เฮ้ยแล้วเราเป็นวะเนี่ย
ผมเป็นหัวแคนพี่ว่าผมเป็นไหมครับ
เป็นไหมล่ะ
เป็นครับ
แสดงว่าพี่อ่อยไม่ได้ เสียใจอ่ะ เสียใจอ่ะเสียใจอ่ะเสียใจอ่ะ
เออเสียใจผมเคย
เสียใจอ่ะ ผู้ชายชอบเสียใจอ่ะ
เอาผมคิดว่ารู้นะเนี่ย
ฮะ
ผมคิดว่าพี่รู้นะเนี่ย
ไม่รู้อะไรเลยช่วงนี้พี่แบบ อ่อง คือทุกคนรู้ใช่ไหม
รู้ครับ
ทุก
รู้
คนรู้ ใช่ไหม
ใช่ครับพี่รู้ว่าแกผมคือแฟนเกย์
อ้าวทำไมพี่ไม่รู้อ่ะ อ้าว พี่เพิ่งรู้เหรอ อ่ะดับฝันค่ะ อ่ะดับฝันค่ะ <laughs> เนี่ยเสียใจอ่ะ เสียใจอ่ะ
ไม่ต้องเสียใจครับเด็กพี่ก็เยอะอยู่
ไม่ พี่ชอบเสียงน้องมากเลยอะเสียงแบบ เสียงน้องคือแบบดีมาก
เสียงพี่ก็ดีครับ
เฮ้ยน้องรู้ได้ไงน้องเคยฟังเหรอ
เนี่ย ผมดูคลิปพี่บ่อย พี่หมายถึงเสียงอะไรก่อน
เสียงพูดเออ
อ๋อ
จริงๆนะพี่หมายถึงเสียงพูดจริงๆนะ
อืม
จริงๆพี่ไม่ได้คิดอะไรเลยจริง
ใช่แหละ
ๆพี่บริสุทธิ์ใจ100%มาก
<laughs>
เราเป็นจริงๆเหรอ
เอ้า จริง
ไม่สนใจมาชอบผู้หญิงมั้งเหรอ
ไม่ผมก็เคยมีแฟนผู้หญิงไงเขาหักอกผม
อ๋อรับพี่เป็นแฟนสักคนไหม
พี่จะไม่หักอกผมหรอครับ
ไม่หัก หักอย่างอื่นได้ปะ
หัก หักอะไร
เช่นเตียงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หยอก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  ไม่ ไม่คิดชอบ ไม่คิดชอบผู้หญิงเหรอ
อืม ตอนนี้ ไม่แน่ครับ
เฮ้ยตอนนี้ไม่แน่ด้วยอ่ะแสดงว่าพี่จีบได้
ได้ถ้าเกิดเด็กพี่เยอะอะผมเห็น
โอ้โหน้องไม่เยอะพี่ไม่ค่อยมีเด็กใส่ร้ายไว้สี ไม่มี
<laughs>
ไม่มีนะ
โอ้เสียงพี่สูงนะครับ
ไม่มีค่ะ
ครับ
เกย์เขาอ้อนกันเก่งเหรอ
ปกติครับแล้วก็พูดกันแบบนี้
หรอพูดให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม อยากฟังใช่ไหมแบบอ้อนพี่ชาพี่ชาครับอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชาครับ พี่ชาครับ กินข้าวยังครับ
กิน
เอ้ย
กินข้าวแล้วค่ะ อยากกินน้องอ่ะได้ไหมคะ ชอบอ่ะชอบอ่ะชอบอ่ะขึ้นฟรีทั้งวันเลยนะเราวันเนี้ย ติ๊กเต๋า อ้าว มีคนหลุดหนึ่งอัตราครับผม อ้าว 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 หลุดไปแล้ว
พี่ต๊อดเก่งอ่ะ
ทำไมอ่ะตอบไม่ได้หรอ
หนุ่มติดพี่เติมแน่เลย
อะไรนะคะ
หนุ่มติดพี่เติมแน่เลยครับ
ไม่มีไม่ค่อยเล่นกับใครนะ
ใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อยเล่นกับ
ผมเห็นแต่ละคลิปนะครับพี่
น้องน้องอยากลองยิ่งกว่านี้ไหมล่ะพี่แบบสามารถทำบางทีถ้าน้องแบบได้โดนอะไรที่มันยิ่งกว่านี้บางทีน้องอาจจะเปลี่ยนใจมาชอบผู้หญิงก็ได้นะ
ใช่ไหมต้องลองใช่ไหมครับ
ใช่ต้องลองลองจะได้รู้ ใช่ไหมคะน้องเต๋า
โอ้โห
น้องเต๋าคะ
ครับ
น่ารักจัง ส่องอะไรอะส่องในเกมพอเหรอ
โอ้โห แค่ก็พอ
มาส่อง มาส่องที่ห้องพี่ก็ได้นะ
เกิน
56นี่56ใช่ปะ
อ่ะ
อะไรนะ56ใน TikTok อะ
อะไรพี่อ่ะ
56หรือ59นะใน TikTok อะ
56ครับ56
56อ่ะ อยากลองอยู่
โอ้โห
อะไรอ่ะ
พี่พูดอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ
พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ๋อ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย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  อุ๊ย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 
พี่มันอยู่ใน
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
โอ้โห
อะไร
เสียงพี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมน่าจะล้มบ่อย
ชอบเหรอ
ๆชอบครับ
ชอบชอบ ชอบก็มาฟังที่ห้อง
โอ้
ชอบก็มาทำเอ้ยชอบก็มาเล่นบ่อยๆนะ
ได้ครับได้ถ้าเกิดพี่ว่าง
อืมพี่ก็แบบว่างไม่คือถ้าพี่ไม่ว่างก็ลองโทรมาแบบ ดึกๆอย่างเงี้ยแบบสายพี่ว่างแบบ
ไม่ใช่ติดสายนะพี่
สายพี่ว่างจะลองดูก็ได้นะคืนเนี้ยแบบ ถ้าแบบน้องอยากตัวอยากฟังสะดุดก้อนหินบ่อย
โอ้
ๆพี่ออกเลย พี่สมาร์ทมา
ไม่ไหว
พี่สมาร์ทมาทำไม
ทำไม
ฮัด
ฉันจะมาไม่ได้
เอา กำลังเล่นเกมกับน้องอยู่
น้องเหรอ
ใช่น้อง
เป็นน้องชาร์ค ลูคัส
ครับน้องครับ
เป็นน้องชาร์คเหรอ
น้องครับ
โอเค น้องก็น้องนะอย่าเกินเลย
โอเคครับ
มึงด้วยชาร์ค
อะไร
อย่าเตาะเขาไปทั่ว
น้องไม่ได้ทำ
แค่นี้แหละ อย่าสั่นน้องลูคัสด้วยอย่าสั่นเข้าใจไหมอย่า
พี่ พี่ คือน้องเขาอยากฟังสะดุดก้อนหินแค่นั้นเองหนูก็ <laughs> หนูพี่
จังไร
โอ้ พี่เขาสะดุดทั้งเกมเลยครับ
อะไรหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นั่นแหละ
<laughs> ทำไมน้องพี่
ไปละ ไปละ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 
บ๊ายบาย
ครับ
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวพี่ไปเล่น GTA ก่อนนะคะน้องเต๋า
ครับ
ถ้าอยากฟังสะดุดก้อนหินก็บอกนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายนะคะ
ครับ
ค่ะ ไอ้เหี้ยพี่จะมาไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนเลย <laughs> คือทุกคนมัน <laughs> พี่แบบไม่ใช่คนแบบนั้นนะทุกคน พี่ไม่ใช่คนแบบนั้นจริงๆก็ฝากไปกดติดตาม TikTok น้องเขาด้วยนะคะทุกคนน้องเขาน่ารักมาก บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย นั่งดูดาวตั้งนานใจมันคิดถึงเธอเหลือเกินหวังจะมีสักคนที่คิดกัน ใจก็ลอยไปไกลมันหยุดไม่ไหวแม้เธอต้องการใจมันทรมานเธอรู้ไหม